สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่บัวลอยนะครับเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอล ที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะครับเมื่อนี้ก็พามาเบิ่งเอางัวแม่บัวลอย บอกบ้านเพื่อนแน่แม่บัวลอย บ้าน
บ้านปลาขาวจ้ะตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามจ้ะ
มื้อนี้มีจักตัวละมื้อเนี่ยจักแม่
วันนี้มี6 โต3โคมจ้ะ
โอ้สามโคม เอาพี่น้องเด้อครับขั้นแม่นมักต่อจากนี้ไปครับนี่ มักโคมใดครับนี่สามโคมที่เห็นอยู่นี่นะครับเนาะ กะเบอร์แม่บัวลอยกะผมก็จะขึ้นไปถาเด้อครับเด้อ อยากมาเล่นน้ำเหล้าก็มา เอาวิ่งก็พร้อมนี่พ่อสวนพวกพอดีละ น้ำบืดบ่อยากครับเบิ่งกันอยู่ท้องไห้ท้องหน้าคือเก่านะพี่น้องเนาะ นี่เอาเบิ่งกันโคมแรกครับประเภทแขนอันตันปานข้าวต้มมัด เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ ลูกนี่เป็นลูกแรก แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเขามันพันมีกันไหมพี่น้อง โอ้กินหญ้าดีแต่เพิ่นนี่ไหม แข้งขาหนาดีครับลำตัวดี สูง120เป็นตัวนี่เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องสูง120เป็นละ เป็นงัวไทยบ้านเฮาเด้อครับเด้อบ้านเนี่ยงัวไทยบ้านเฮา แต่ว่ากินหญ้าดีดีเอาผู้ใดที่มักงัวที่กินหญ้าเก่งๆดี ซุ่มนี่แหละครับนี่กินบ่เงยศพเงยปากนี่ เนี่ยแม่เพิ่นออกสีเหลืองๆจักหน่อย นี่ครับนี่เป็นงัวลูกแรกพะนะ นี่โคมแรกของแม่บัวลอยนะครับบัดนี้จะพายางไปเบิ่งลูกจักบาทจะเข้าแล้วครับเนาะ โอ้ลูกปัน มาแขนอันตันตั้งแต่ผสมห่อ20 บาทตัวนี้ไหม แดงจึงคืง
เสียงดีโพด
แม่เลี้ยงลูกแดงลูกก็โอ้เกือบจะซ้ำแม่ตัวนี้ นี่ครับ เสียของข้อไว้
จ้ะ
นี่ บันท้ายหนาตึ๊บด้วยครับเครื่อง ปะโถแม่นี่โค่นหางไงเนี่ยพุ่นอ่ะ โค่นหางไงเครื่องเพศดำ ขาดี กินอย่างงอกๆกับแม่นี่ครับพุ่นแม่เพิ่นพุ่นน่ะแม่เพิ่นก็คุณนี่พี่น้องคุณดีดี นี่ครับอ้าวผู้ที่มักซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เงินหน่อยก็ซื้อได้เงินหลายก็ซื้อได้ครับเดี๋ยวแต่พ้นมักได้พี่น้องเด้อคนเฮามักบ่คือกันละบัด คันผู้ใดหลงมักเสน่ห์งัวไทย นี่ครับโคมนี่เลยครับ ลูกให้ลูกดี มองงามมองเก่งเพิ่นลูกดีแต่แม่เพิ่นก็บ่ใหญ่บ่สูงแม่ได้พี่น้องนี่ ก็สิ120ตัวผมกะนี่ครับผมกะแต่เป็นงัวลูกแรก ได้สดได้หนังได้ดี เรื่องดีโพนดีแม่นี่ นี่ลูกสาวเพิ่นโอ้คัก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  เพิ่นโคนหางไหม เดี๋ยวยืงคืงด้วยครับเด้อ บานนี้ราคาห้องไว้หลายไปน้อยเนาะ
38,500จ้า
โอ้ 38,500นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกแม่เพิ่นนั้นขึ้น
จ้า
ไปหน่อยเพิ่นขึ้นดอกเนาะ
ใกล้แล้วล่ะลูกมันตัวใหญ่แล้วพี่เพชร
ใกล้แล้วล่ะลูกก็สิจักเดือนคือ
ลูกประมาณ
4ได้บ่
ได้อยู่จ้ะ
ครับลูกอยู่วาง4เดือนนี่แหละพี่น้องเนาะ
จ้า
นี่ อยู่วาง4เดือนนี่ละนี่ครับแต่ว่าลูกอู้
<laughs>
แค่อันตันดีแท้ได้พี่น้องพุ่นนะ
ต้องแขนดีพอน
โอ้ ขอบตาดำหน้าขาดำเลยครับเครื่องเพชรดำได้แต่มีโบสถ์พุ่นเด้เพิ่นบ่ธรรมดาได้เพิ่นนี่ให้ลูกอ่ะ พี่น้อง 38,500ครับโคมแรกไปเบิ่งโคมที่สองครับ ครับมาเบิ่งโคมที่สองนะครับโคมแม่นี่ก็เป็นงัว แม่เพิ่นสีขาวๆเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งเด็บโลดได้พี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับ เป็นโคมแม่ลูกลูกแม่เนาะ แม่นี่สูงกว่าแม่วังหันครับแต่ว่าหัน บ้านถึง130ดอกแค่ไหนก็บ้านถึง130ครับโพนดีงัวไทยหาเรื่องบ่พอครับ เพิ่นนี่ก็ลูกแดงเนี่ยนี่พูดอ่ะ บ่ธรรมดาเด้เพิ่นนี่ก็ได้ ลูกบ่เก่งซะแม่วังหัน แต่ว่าตัวแม่ใหญ่กว่า นี่ครับแต่ก็ลูกตัวดีตัวงามเติบลูกจักเดือนนอนนี่นอ
ลูกประมาณ
3 เดือนได้บ่
2 เดือนแล้วพี่เพชร
โอ้2 เดือนก็กลัวติ
จ้า
โอ้เพิ่นนี่กินยาดีเด้นี่ครับหมูงัวไทยนี่
กินยาดีบ่หายพร้อม
บ่ต้องห่วงหรอกครับกินยาดีบ้านใดยาดีๆงามๆเด้อครับเด้อ โอ้มันเพิ่นสิกินหอนหนังประจับเพิ่นตินี่เห็นไหม มันสิกินหอนหนังประจับตัวนี่ ลูกแม่ก็สิ2 เดือนกว่าเนาะลูกเพิ่นเนาะ
เนี่ย
ลูกใดเพิ่นนอนนี่เนาะ
ลูกสอง
ลูกสอง โอ้ ว่ามันนี่ลูกตัวที่สองเพิ่นพะนะ นี่ครับลูกสาวเพิ่นคุณดีครับคุณดีจับง่ายบายง่ายเลยพี่น้องเลี้ยงง่ายเลยครับประเภทงัวไทยบ้านเฮานะครับเนาะ บ่ตื่นบ่เต้นบ่พ่อวอแพ้แว่เนาะเพิ่นนี่เนาะ
บ่พอ
เอาโพนดี ปึ้งกินหญ้าแม่อ่อนซ้อนแต่เพิ่นกินหญ้านี่ละ <laughs> เล่มหญ้ามันพุ่นละ ลามไปใส่เลยพุ่นคันแม่นมองหญ้าอันที่มันเจ้าของเก่าเพิ่นหญ้าดีๆเนาะ อันนี้หญ้าเพิ่นสิบ่เก่งแม่เจ้าของเก่าก็ได้นี่ครับ บัดใดเป็นรูปหญ้านานๆเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วงครับเอาเล็บดีใส่ได้เนาะ ราคาคมนี่เด้
26,000จ้ะ
20,000
26,000โอ้ย 36,000
36,000
36,000
เอาทุกตรงทุกตัวนี่ คือห้องไว้ซื้อบ่
จ้า
ต่อได้สุดตัวเนาะ
จ้า
ต่อได้สุดตัวพนักธรรมเมียบ่ร้อยละวานไหม บัดนี้ราคานี่คือราคาส่งเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้เขาท่าได้พี่น้อง <coughs> คือซื้องัวนี่คือส่งให้เลย
จ้า
บ่ต้องไปกังวลว่าส่งให้ข่อย มองนี้มองหันได้บ่ บ่ต้องกันถามได้พี่น้องเด้อ ส่งให้ได้หมดสมองเลย ในภาคอีสาน ในประเทศไทยครับแต่ภาคอีสานเฮานี่ คือส่งให้ฟรีเนาะ ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อยู่ริมโขงอยากไปส่งไกลๆเพิ่นละคนขับรถว่าอยากไปเที่ยวไกลๆเนี่ย บ่ได้ก็สร้างหัวพะนะ ว่าแต่ได้ไปไกล ว่าแต่ไปเที่ยวไกลๆพะนะโอ้ขอท้าไปบัด เอาครับ36,000
ค่ะ
นี่ครับ เอาครับบัดนี้โคมสุดท้ายโคมที่3ได้พี่น้องเด้อบัดนี้โอ้โหโคมนี่ใหญ่เด้อครับเนี่ยแม่เพิ่นขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำติดโบสเป็นตัวนี่แม่
จ้า
ป่าโถวันธรรมดาเด้อครับแม่บัวลอยนี่ครับเล่นงัวโบสเด้อบัดนี้ โคมนี่เป็นโคมแม่ลูกลูกแม่เอาเขาท่าปะนี่แม่ลูกก็ติดโบสเนาะ
จ้า
ผู้ลูกยางหาหมูเด้อพุ่นน่ะ มันไปไล่มาเด้อพุ่น ไปไล่มาเพิ่นเบิ่งนะ
เดี๋ยวลูกสาวหยอหยอหยอ
นี่ไล่มาแล้วครับอ้าว ลูกงามแล้วครับบัดนี้แม่ใหญ่ ได้ทั้งแม่ใหญ่ได้ทั้งลูกงาม แม่นี่เนาะ
จ้า
นี่ ลูกอายุจักเดือนแล้วนะ
3 เดือนนี่แหละจ้ะ
3 เดือนโอ้ใส่อันแนวแดงๆไปพร้อมตัวเส้นเมาแดง ให้เพิ่นไปพร้อมเวลาอันแดงๆเนี่ย
ให้เพิ่นให้เบิดซุแนวเลย
โอ้ให้หมดเสียเลย
เมาก็ให้เสียก็ให้
บ่เอาไว้คือคนอื่นดอกติ
บ่ไว้คือคนอื่นนะจ้ะ
ลูกใดเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
ประมาณลูกสามเนี่ยจ้ะ
เออสิอยู่ลูก3เนาะ
จ้ะ
เอาครับอยู่ลูก3นี่ละหัวแม่บ่ร้อยตัวนี้แม่ก็สูง104บวกเนาะ
จ้ะ
เอา140บวกเนาะพี่น้องยกจะสิบวกไปฮอดไสบ่ฮู้ นี่ครับ140บวกอยู่ดอกพี่น้องพุ่นนะโอ้ลึงเห็นเงาอาลาดเด้อครับลึงนมชัดเจนเครื่องดำได้แม่นี่ พูดอะ เล็บดีนี่ครับเล็บดีนะครับเด้อ ลูกสาวเพิ่น โอ้แขนเจ้าก็ดีลูกสาวให้ลูกว่าดีเติบอยู่แม่นี่พี่น้องได้ไปก็ลองทับเลือดร้อยเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ก็ลองทับเลือดร้อยเบิ่ง นะครับเพิ่นให้แดงจึงคืงซ้ำจุ่มกุ้มเด้ นี่ครับ บัดนี้แม่ใหญ่ๆลูกให้ลูกเก่งๆจังเสีย ขายหลายปานใดห้องไว้หลายปานใด
56,000จ้ะ
โอ้56,000เนาะครับเนาะ อ่ะพี่น้อง แม่ตัวนี้ก็สูงอยู่140บวกอยู่ดอก สิบวกบวกอยู่เท่าครับบวกอยู่หน้านู้นตัวสวดเนาะลูกตัวที่3เห็นอยู่นี่ขอบตาขอบหูดำหน้าคาดำเล็บดีเรื่องเง่าอาลาดครับพุ่นย้อนโดนต้น อ้าวสภาพหางก็ใส่ได้นะครับเนาะ
56,000จ้ะ
56,000เอาพี่น้องมักตัวไหนนะครับ1 2 3เบอร์ขึ้นไปให้เนาะ
จ้ะ
ครับบัดนี้ มีแนวฝากพี่น้องบ่
บ่มีซ้ำ
ครับ
มีใจเพิ่นมาซื้องัวให้ตอนละพี่เทศ
โอ้ มีแต่ให้เพิ่นมาซื้องัวให้เอา
<laughs> จ้า
มาโคมใหญ่กว่าตัวนี้เด้อครับเด้อขันหมูมัก
จ้ามาคมใหญ่เก๋าคมหน่อยเก๋า
แขนคือสม ห่อละ50 บาทพุ่นโคมแรกพุ่น
จ้า
ครับพี่น้อง ลำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อรอๆสวยๆรวยๆเงินทองเลยแสงตรงครับ โรคภัย ก็คอยห่างนี้ไกลเด้อครับเด้อ เป็นแนวใดก็ให้กินยาเถือกให้ช่วงให้เศร้านะครับเนาะ บอกกันชิปหน้าใช่ไหมครับมื้อนี้ผมมานั่นทั่วกับแม่บัวลอยสวัสดีครับ
ดีค่ะ